ภัณฑ์ จากพี่
เวลาเริ่มอีกสักครู่หนึ่งนะครับผมซึ่ง
คนในอำเภอเบตงของกลางผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่
English Minute Program ซึ่งเป็นภาษาที่ต้องใช้ครูต่างชาติ
ซึ่งถ้าเกิดดูจำนวนพศที่ก่อตั้ง
ประวัติศาสตร์ได้ช้อปปิ้ง นะครับ
นี้เราสองคนนะครับผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรในพิธีเปิดอาคาร One Stop Service นะครับซึ่งอาคาร One Stop Service ของเรานะครับจะมี
นี่นะคะก็จะคุ้นชินนะคะกับโรงเรียนบ้านเบตง
นะครับ ท่านสกุลเล็งรัก
ไม่ว่าการปกครองหรือพระมหา
อาคาร ซึ่ง คณะกรรมการบอกว่าเสื่อมสภาพแล้ว ถ้ารื้อไปเฉยๆก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร แต่การที่ท่านผู้อำนวยการพร้อมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับ และ ผู้มีอุปการะคุณต่อโรงเรียนได้ร่วมกันบริจาคเงิน รวมกันกว่าล้านกว่าบาทนะและท่านผอ.สมทบไปอีกนะครับส่วนตัว นะครับอีก 5-6 แสน รวมเป็น2 ล้านกว่าบาท ทำให้สามารถที่จะพลิกฟื้นอาคารเก่าที่ทรงคุณค่าสำหรับเมืองเบตง เพราะว่าโรงเรียนอนุบาลเบตงก็คือโรงเรียนประจำอำเภอ ของอำเภอเบตง นะครับนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญสิ่งหนึ่งที่ โรงเรียนมีความมุ่งมั่นตั้งใจ นะและก็เทิดทูนไว้เป็นศูนย์รวมจิตใจของ คนเบตงนะทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองและเด็กนักเรียนคณาจารย์สถานศึกษาก็คือ สถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับ นะมาแปลงเป็น สินทรัพย์มาแปลง
มาสำรวจโครงสร้างของอาคารว่าเรา
พร้อมนะจ๊ะ พร้อมนะจ๊ะ นับหน่อยครับ 1 นับไปถึง9เลย
ครับผมขอเสียงปรบมือดังครับผมและตอนนี้นะครับอาคาร One Stop Service ก็ได้ทำการเปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ค่ะโดยประธานในพิธีนะคะท่านนะคะได้เยี่ยมชมนะคะโซนต่างๆของอาคาร One Stop Service นะคะและก็สามารถนะคะที่จะช้อปปิ้งสินค้านะคะโอท็อปของร้านนะคะหรือจะดื่มเครื่องดื่มเย็นๆนะคะจากศูนย์ฝึกอาชีพนะคะและ One
ให้พี่ศักดิ์ส่งให้นี่
คณะกรรมการผู้บริหารในที่ประชุมค่ะ
ภาพในมุมกว้างนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับเรียนเชิญนะครับผม จากบริษัททัวร์ชั้นนำของประเทศ แล้วก็สมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยนะครับผมบริเวณหน้าอาคาร One Stop Service ตอนนี้เลยนะครับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับ ซึ่งจะเป็นของประเทศ แล้วก็สมาชิกของสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยสทททนะครับผมทางโรงเรียนและท่านอรวรรณเรืองหิรัญจะได้รับมอบนะครับผมขอเรียนเชิญทุกท่านตอนนี้เลยนะครับผมบริเวณหน้าอาคารนะครับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับผมขอกราบเรียนเชิญท่าน ของประเทศนะครับผมสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทย สทททนะครับผมแล้วก็พร้อมด้วยสมาชิกนะครับผมรับมอบนะครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับท่าน แล้วก็ท่านดร.สุชาติเอกประชานะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต3นะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับที่มาเป็นเกียรติกันอย่างสูงนะครับเลือกชมเลือกชิมกันนะครับผมตั้งเป็นของทานเล่นนะครับผมทุกวันเลยนะครับตั้งแต่เวลา9 นาฬิกาจนถึงเวลา 20 นาฬิกานะครับผมแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านสกุลเล็งรักกุลด้วยนะครับผมขอกราบเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรี ในวันนี้นะครับที่ได้ร่วมแสดงความยินดีนะผมขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม
เด็กๆรู้จักนะคะในเรื่องของ
ก็ได้มอบนะครับผมเป็นทุนทรัพย์นะครับในการบริหารจัดการ ทั้งยังสนับสนุนในเรื่องของครูแดงด้วยนะครับผม